14 มิถุนายน 66 ครับ ผึ้งโพรงเจ้าใบเหมยเวลา 6 โมง 36 นาที กำลังจะมืดครับ มาดูว่าหลังจากเข้ามาแล้ว 2-3 วันเป็นยังไงบ้างครับ ขนน้ำหวานเข้า เกสรก็ห่างๆ บางตัวนี่หัวขาวมาเลย ไม่รู้ไปมุดดอกอะไรมา มีเกสรติดขากลับมานะ เมื่อตอนเช้าไม่รู้ ตูดใหญ่มากครับ ตูดใหญ่นี่คือน้ำหวานนะครับ ตูดใหญ่ๆ ยาวๆ นี่น้ำหวานเต็มพุง เราดูว่าจะมีเกสรมาไหม แต่เมื่อเช้านี่หัวงอกกลับมาเลย สงสัยจะเป็นดอกบัว ดอกบัว แถวนี้มีคนปลูกบัว บัวธรรมชาติ หรือไม่ก็เป็นดอกอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นไม้ในบ้านคนนะ บ้านชานเมืองดอกไม้เยอะครับ ไม้ประดับ รังที่มาใหม่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะครับ เพราะผึ้งที่แยกรังนี่ก็จะเป็นผึ้งที่มีความสมบูรณ์ความแข็งแรง ถึงจะแยกรังไปสร้างอาณาจักรที่อื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีผึ้งตัวเต็มวัย แล้วก็การแยกรังออกมาเนี่ยก็ต้องมีน้ำหวานมาด้วยนะครับ คือถ้าเขารู้ว่าที่เดิมไม่น่าอยู่แล้วหรือถูกรบกวนเนี่ย เขาก็จะดูดน้ำหวานมาให้เต็มท้องเขา แล้วก็จะแยกรังมาอยู่นะครับ แต่ก็จะมีการสำรวจก่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปจับตามกิ่งไม้ต้นไม้นะครับ แต่ถ้ามีกล่องล่อเขาก็จะรู้แล้วก็มาเลย บึ่งมาเลยนะครับ บึ่งมาเลย คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ รอดูว่าช่วงค่ำๆ จะมีเกสรเข้ารังไหม อันนี้ก็น้ำหวานตูดยาวครับ ตูดยาว